การล่องทะเลที่นานที่สุดที่ผมเคยล่องก็คือ สิบเอ็ด วันครับ แบบไม่แวะที่ไหนเลยครับ เรือทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สิบเอ็ด วันเลยครับ ทริปนั้นเป็นการข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกครับ จากไมอามี่ไปบาร์เซโลนาสเปนครับ เป็นทริปที่ประทับใจที่สุดครับ คือล่องตัดสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้วก็แล้วก็ข้ามภูเขาแนวภูเขาใต้มหาสมุทรด้วยครับ กลางมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นการออก Grand Line ที่แท้ true ครับ เรือเติมน้ำมันเยอะมากๆ แล้วก็โหลดเสบียงเต็มที่เลยครับ เห็นอะไรสวยงามเยอะมากครับ แล้วก็รู้เลยว่าบนโลกเราเนี่ย น้ำในมหาสมุทรเนี่ยเยอะมากๆครับ น้ำเยอะมาก เขาถึงเรียกว่าดาวโลกสีฟ้าไงครับ การข้ามมหาสมุทรทริปนั้นเนี่ยรู้สึกว่าต้องปรับเวลาล่วงหน้าทุกวันละชั่วโมงเลยครับ วันละชั่วโมงนะรู้สึกนั่นหมายความว่าต้องปรับเวลานอนเนี่ยเร็วขึ้นวันละชั่วโมงเลยครับ เห็นอะไรเยอะมากครับ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกเลยครับ ตอนที่อยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรให้เห็นเลยครับ นอกจากเส้นขอบฟ้ากับน้ำทะเลครับ นี่เป็นการผจญภัยของจริงเลยครับ ได้ไปหลาย ๆ ที่ได้แวะจอด